สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับผมช่องหนึ่งหกแปดพาโชคครับผม ก็มาพอกันตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงแรงๆเย็นๆนี่ครับพี่น้องอยู่ตรง งานเกษตร มหาลัยขอนแก่นครับผม ก็พอดีนึกขึ้นได้ครับผมว่ามีแนวทาง จะเอามานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของเราไปพิจารณาครับผม ก็เป็นแนวทาง แนวทางเลขความฝันเนาะพี่น้องเนาะ ความฝันของคุณแม่ครับผมคุณแม่ฝันแม่นครับผม ผมเอิ่นเพิ่นคุณแม่ฝันแม่นเนาะ ตั้งฉายาให้เพิ่นครับ สำหรับคุณแม่ฝันแม่นนี่เพิ่นให้เลข อ่า เข้ามาแล้วสิบสามงวดพี่น้อง ถ้านับงวดนี้ก็ งวดที่สิบสี่ก็บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับผมพี่น้องครับก็เอามานำเสนอ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของเฮาพิจารณาเบิ่งครับผม ก็ก่อนที่สิเอามานำเสนอพี่น้องนี่ก็บ่แม่นว่า เสียวมาเว้าลอยๆครับผมก็ แอดเองก็พิสูจน์ ความแม่นของคุณแม่มาแล้วครับผม อ่าก็ติดตามคุณแม่มาสักระยะหนึ่งก็ ซื้อเลขนำเพิ่นก็ ถ้านับงวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่สี่ครับผมงวดที่สาม ก็ได้นำคุณแม่เพิ่นสองงวด สองงวดละ งวดเมื่อกี้ หาหนึ่งเก้า ก็ได้มาอยู่พี่น้องแต่ว่าลืมลืมซื้อครับผม <coughs> ขออภัยครับผม ลืมซื้อก็เลยบ่ได้ เขียนไว้เรียบร้อยเลยครับว่าสิซื้อ หนึ่งหาเก้าหกกลับว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ซ้ำงวดเมื่อกี้ แต่ก็พิสูจน์แล้วว่าเลขคุณแม่เพิ่นเข้าดีครับผมก็เลยสิเอามานำเสนอให้พี่ให้น้อง อ่า เอฟ ซี ทางช่องของเราได้พิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับแนวทางความฝันของคุณแม่นี่เป็น เพิ่นจะฝันว่า อ่านางฟ้าครับผมเป็นนางฟ้าได้พี่น้องเพิ่นฝันเห็นเป็นนางฟ้ามาบอก ว่าเดี๋ยว เข้าไปบอกกันในรถแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะข้างนอกมันเสียงมันดัง เอาตรงนี้แล้วกันครับ <coughs> เพิ่นฝันวางใดไว้ติ เพิ่นก็ฝันว่า เว้ากันเท้าความย้อนหลังไปจักสองงวดนะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดก่อนที่ ที่ออก เดี๋ยวงวดก่อนออก งวดเมื่อกี้ออกหาหนึ่งเก้าเนาะ งวดก่อนนี่ออกเอ่อ น่าจะเป็นหนึ่งเก้าหกป่ะพี่น้อง งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนะเพิ่น ฝันว่า มีนางฟ้ามาหา เอาของมาให้ว่าซั่น เอาของมาให้แล้ว ก็นั่งคุยกันกับคุณแม่เพิ่นไปนี่แหละครับผมคุยกันไปสักพักนึง นางฟ้าเพิ่นก็เว้าขึ้นว่า อ่าสิบหกนาฬิกาแล้ว จะได้เวลากลับเด้บัดนี้ว่าซั่น สิบหกนาฬิกาได้เวลากลับ คุณแม่เพิ่นมาเว้าความฝันให้ฟังผมก็เลยว่าเอ้าเฮาได้สิบ สิบหก สิบหกนาฬิกา สิบหกนี่ ก็ได้หนึ่งหกมาแล้วเอาตัวใดใส่เนาะบัดนี้อัน มักเลขสามตัวบ่มักเลขสองตัวเนาะคันสิบหกก็ เลขสิบหกก็ซื้อสิบหกสองตัวบ่มักก็เลยถามคุณแม่เพิ่นว่าแม่เอาตัวใดใส่ คุณแม่เพิ่นก็เลยบอกว่า เอา นาฬิกาน่าจะเป็นเก้าเนาะ คุณแม่เพิ่นว่าเนาะ ก็เลยซื้อหนึ่งหกเก้า ซื้อโต๊ดร้อยคูณร้อยเลยพี่น้อง แล้วพอเลขออกมาก็เลยได้ ได้โต๊ดร้อยหนึ่งว่าซั่น <laughs> สำหรับงวดนั้นเนาะพี่น้องเนาะงวดงวดก่อน ก่อนที่มันสิออก หาหนึ่งเก้านั่นแหละ บัดนี้ งวดหาหนึ่งเก้านี่เพิ่นก็ฝันนางฟ้ามาคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝันว่า ก็นางฟ้ามาหามาคุยนำคือเก่า คือจังงวดที่ผ่านมางวดนั้นว่าซั่นเถาะ บัดนี้ เวลากลับสำคัญตรงเวลากลับเพิ่นนี่ครับงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นกลับเวลา ห้าสิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาฬิกาเฮาได้แนวทางการตีเลขจากงวดก่อนแม่นบ่ ที่หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหกว่านาฬิกานี่เป็นเก้า ก็เลยเอา เอ่อ <coughs> ห้าสิบเอ็ด นาฬิกาเป็นเก้าก็เอาห้าหนึ่งเก้าแล้วกัน ก็เลยตีไว้เรียบร้อยแล้วห้าหนึ่งเก้าเขียนไว้ว่าสิซื้อหกกลับเลยว่าซั่น งวดนี้จะได้ก็มาหาหนึ่งเก้าแน่นอนเขียนไว้ เป็นความเพ้อเล้อของแอดจังใดพี่น้องก็เลย นึกว่าแม่นเจ้าของซื้อไว้แล้วซั่นเด้ความหมายก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลย ครับพี่น้องขออภัยครับผมพอดีเมื่อกี้มีสายเข้าก็เลยไปรับสายก่อนอ่ะมาบอกกันต่อครับผมฮอด อ่า ฮอดที่เพิ่นคุณแม่ฝัน มาจากงวดที่แล้วเนาะบัดนี้งวดถัดมานี่เพิ่นฝันว่า นางฟ้ามาคือเก่าแล้วก็ ห้าสิบเอ็ดนาฬิกาได้เวลากลับว่าซั่น เขาได้แนวทางมาจากงวด หนึ่งเก้าหกเลยเด้ซะ สิบหกนาฬิกา ก็เป็นหนึ่งนาฬิกาเป็นเก้าบัดนี้เขาก็เอานาฬิกาเป็นเก้าคือครับผมหาหนึ่งเก้าแล้วก็เขียนไว้แล้วว่าจะซื้อก็เริ่มซื้อนั่นแหละครับพี่น้อง มันก็ออกมาหาหนึ่งเก้าอีหลีบัดนี้ สำคัญมันงวด นี่แหละครับพี่น้องงวด สีมาในหนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ คุณแม่เพิ่นกับฝันนี่แหละครับผมเพิ่นมาบอกคือเก่าแหละ ฝันว่า นางฟ้ามาอีกแล้วครับพี่น้องบัดนี้นางฟ้าก็มาคือเก่า ก็มาหาเพิ่นอยู่ซ่านนั่นแหละ ฝันก็ได้ เวลากลับแม่นบ่พี่น้องพี่น้องก็สิคิดว่าเวลากลับเพิ่นกลับเวลาใดแม่นบ่เพราะว่าจากงวดที่ผ่านๆมา งวดนี้เพิ่นกลับเวลาห้าสิบสี่นาฬิกาครับพี่น้อง ห้าสิบสี่นาฬิกาได้เวลากลับ ก็บ่ต้องตีให้พี่น้องดอกพี่น้องก็คงสิเข้าใจแล้วว่าตีแบบใดเพราะว่างวดที่ผ่านมา เพิ่นก็ตีนาฬิกาก็เป็นเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั่นแหละครับพี่น้อง เอาเอาพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทาง สำหรับงวดนี้งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกเลยครับพี่น้องความฝันของคุณแม่ฝันแม่นเนาะเอิ้นฉายาตั้งฉายาให้เพิ่นว่าคุณแม่ฝันแม่น ว่างวดนี้ยังสิเข้าบ่ เลขเบอร์มันก็มีเขามีหลุดนะพี่น้องเนาะ อ่า อันที่ให้ไปก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่า ถ้ามันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแต่สำหรับ ผลงานของคุณแม่เพิ่นก็เข้ามา สิบกว่างวดแล้ว ก็เบิ่งว่างวดนี้ก็ยังสิเข้าอยู่คือเก่าบ่ ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม นะครับผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเฮาไว้ครับผมเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องของเฮาครับผม ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง เอา พอดีเพิ่นโทรมาเอื้อนให้ไปฮับแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิออกจาก เพิ่นย่างงานเกษตรแล้วๆว่าซั่น สิไปฮับเพิ่นก็ลาพี่น้องไปก่อนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ